คัมแบ็กหรือไม่ ประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดใจครั้งแรก กระแสการเมืองไทยยังคงร้อนแรงแบบหยุดไม่อยู่ และหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคือชื่อของพล.อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่ยังคงมีฐานมวลชนเหนียวแน่นและยังคงถูกจับตาแทบทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวเพียงสั้นๆในงานสาธารณะการโพสต์ข้อความไม่กี่คำในโซเชียล หรือแม้แต่การให้สัมภาษณ์สั้นๆระหว่างเดินทางทุกอย่างกลายเป็นประเด็นต่อเนื่องที่ทำให้ผู้ติดตามการเมืองไทยตั้งคำถามสำคัญว่า เขากำลังจะคัมแบ็กหรือไม่ และคำตอบครั้งนี้มาพร้อมการเปิดใจเป็นครั้งแรกแบบชัดเจนมากว่าที่เคย ตลอดช่วงเวลาอดีตนายกแทบไม่ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อทำให้กระแสลือยิ่งทวีความร้อนแรง หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเขาอาจกำลังเตรียมบทบาทใหม่หรือมีทีมงานกำลังกำหนดทิศทางทางการเมืองให้กลับมาอีกครั้ง ขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าเขาเพียงต้องการใช้ชีวิตสงบๆหลังจากทำงานบริหารประเทศติดต่อกันอย่างยาวนาน แต่แล้วการเปิดใจล่าสุดนี้ได้จุดประกายความสนใจทั่วประเทศอีกครั้ง เพราะเป็นครั้งแรกที่เขายอมตอบคำถามเรื่อง อนาคตทางการเมือง แบบตรงไปตรงมาโดยไม่มีการหลบเลี่ยงเหมือนที่ผ่านมา ในบทสัมภาษณ์พล.อ.อ่าง ประยุทธ์กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเขาไม่เคยหายไปจากความสนใจของบ้านเมือง เขาย้ำว่าแม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งใด แต่ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกวัน ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติยังคงอยู่ในสายตาและความห่วงใยของเขาเสมอ ข้อความดังกล่าวยิ่งทำให้หลายคนตีความว่านี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าประยุทธ์ยังไม่ได้วางมือเต็มตัว แต่ยังคงจับตาการเปลี่ยนแปลงของประเทศอย่างจริงจัง และพร้อมจะมีบทบาทหากถึงเวลาจำเป็น เขายังกล่าวถึงกระแสข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นข่าวทีมงานเก่าที่เริ่มกลับมารวมตัว ข่าวการพบปะนักการเมืองหลายกลุ่ม หรือการปรากฏตัวในงานระดับชาติที่ดูเหมือนจะมากขึ้นกว่าเดิม ประยุทธ์ปฏิเสธว่าไม่ได้มีแผนคัมแบ็กอย่างที่เป็นข่าว แต่ก็ไม่ปิดประตูทั้งหมดเขากล่าวเพียงว่า อนาคตเป็นเรื่องที่ไม่มีใครตอบได้ วันนี้ผมทำเท่าที่จำเป็นและทำในสิ่งที่เหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมือง คำพูดนี้เองที่ยิ่งทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่ามีพื้นที่ความเป็นไปได้บางอย่างที่กำลังถูกทิ้งไว้ให้ตีความ กระแสคัมแบ็กของประยุทธ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะข่าวลือเท่านั้น แต่ยังมาจากบรรยากาศการเมืองไทยที่ยังไม่เสถียรในหลายมิติ ทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวตามคาด ราคาสินค้าที่พุ่งสูงความขัดแย้งในสภาที่มีให้เห็นต่อเนื่อง และความท้าทายระดับโลกที่โยงเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สถานการณ์เหล่านี้ทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยเริ่มคิดถึงช่วงเวลาที่การเมืองไทยมีเสถียรภาพมากขึ้นภายใต้การบริหารของประยุทธ์ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในอดีต แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีประชาชนบางส่วนที่ยังรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขาในฐานะผู้นำที่เด็ดขาดและชัดเจน ในขณะที่ประยุทธ์ให้สัมภาษณ์เขาพูดถึงบทบาทของตนแบบถ่อมตัว ย้ำว่าไม่ได้ต้องการความขัดแย้งหรืออำนาจเพิ่มเติม เขาต้องการเพียงให้ประเทศเดินหน้าอย่างสงบ และประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เมื่อถูกผู้สื่อข่าวถามตรงๆว่า พร้อมกลับมารับตำแหน่งหรือไม่ เขาตอบเพียงว่า ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเป็นคนตัดสินใจ แต่เป็นเรื่องของบ้านเมืองและประชาชน คำตอบที่แฝงในทางการเมืองอย่างชัดเจน และทำให้ประเด็นคัมแบ็กถูกพูดถึงหนักกว่าเดิม การเปิดใจครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าเขาเองรับรู้ถึงสังคมที่กำลังแตกเป็นหลายฝ่าย เขากล่าวว่าอยากเห็นทุกคนร่วมมือกันมากกว่าแบ่งขั้ว เพราะประเทศต้องการพลังทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหา เขายอมรับว่าช่วงที่บริหารประเทศมีทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงวิจารณ์ แต่ทุกอย่างทำด้วยความตั้งใจดีและภายใต้ความกดดันจากสถานการณ์รอบด้านอย่างต่อเนื่อง เขาย้ำว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การหาว่าใครถูกหรือผิด แต่คือการมองไปข้างหน้าและหาทางออกร่วมกัน กระแสสังคมหลังจากบทสัมภาษณ์เผยแพร่ออกมานั้นชัดเจน หลายโพสต์ในโซเชียลต่างแสดงความคิดเห็นทันที บางส่วนมองว่านี่เป็นสัญญาณเตรียมตัวกลับสู่เวทีการเมืองอย่างสมบูรณ์ และเป็นไปได้ว่าเขาอาจมีบทบาทในพรรคการเมืองหนึ่งในอนาคตอันใกล้ ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าเขาเพียงต้องการชี้แจงและลดกระแสข่าวลือ ไม่ได้มีความตั้งใจจะกลับมารับตำแหน่งใดๆแต่อย่างไรก็ตามทั้งสองมุมมองต่างเห็นตรงกันว่าการออกมาพูดครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และย่อมมีนัยสำคัญบางประการที่สะท้อนถึงทิศทางในอนาคต ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังสั่นสะเทือนสนามการเมืองทันที นักวิเคราะห์หลายคนเริ่มออกแถลงการผ่านสื่อ รายงานเชิงลึกจำนวนมากถูกเผยแพร่แบบฉับพลัน ประเด็นหลักที่หลายฝ่ายตั้งคำถามคือ หากประยุทธ์ตัดสินใจกลับมาจริงๆ จะส่งผลต่อโครงสร้างการเมืองอย่างไร พรรคการเมืองใดจะได้รับผลกระทบมากที่สุด และประชาชนจะตอบรับแค่ไหนเพราะแม้เขาจะยังมีฐานเสียงเดิม แต่สภาพการเมืองวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น และความต้องการของสังคมมีความซับซ้อนกว่าเมื่อหลายปีก่อน ส่วนฝั่งนักการเมืองระดับแกนนำหลายคนออกมาตอบสนองต่อประเด็นนี้แบบระมัดระวัง บางคนกล่าวว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะกลับมาทำงานการเมืองหากมีความพร้อม ขณะที่บางคนใช้ถ้อยคำกลางๆเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะทางการเมืองเพิ่มเติม แต่ก็มีบางฝ่ายที่แสดงความกังวลว่าหากเขากลับมาอาจทำให้ความขัดแย้งบางส่วนปะทุขึ้นอีกครั้ง เพราะอดีตที่ยังมีเรื่องให้ถกเถียงกันไม่จบ อย่างไรก็ตามการตอบสนองเหล่านี้ยิ่งทำให้บทสัมภาษณ์ของประยุทธ์เป็นที่จับตามองมากกว่าเดิม สิ่งหนึ่งที่หลายคนเห็นตรงกันคือ ประยุทธ์ยังคงเป็นบุคคลที่มีน้ำหนักบนเวทีการเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามเขายังคงเป็นตัวแปรที่อาจสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทั้งในด้านความมั่นคงการเมืองการทูตหรือแม้แต่ภาพรวมการบริหารประเทศ แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่เขาถูกวิจารณ์อย่างหนัก แต่บทบาทของเขาตลอดหลายปีเป็นสิ่งที่ยากจะลบเลือน ในช่วงท้ายขององค์การเปิดใจประยุทธ์กล่าวถึงสิ่งที่ตนต้องการมากที่สุดคือการเห็นประเทศเดินหน้าอย่างมั่นคง เขาบอกว่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตนเองที่ทำหน้าที่นั้น ขอเพียงให้ผู้นำในรุ่นต่อไปมีความตั้งใจและความสามารถพอที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆที่กำลังจะมาถึงเขากล่าวอย่างเรียบง่ายว่า ผมอาจไม่ได้อยู่ในทุกเวทีแต่หัวใจผมยังอยู่กับประเทศไทยเสมอ ข้อความนี้ทำให้หลายคนรู้สึกถึงความผูกพันระหว่างเขากับบ้านเมือง และอาจเป็นคำตอบหนึ่งว่าทำไมข่าวลือคัมแบ็กยังไม่เคยจางหาย บทสัมภาษณ์ครั้งนี้อาจไม่ได้ให้คำตอบตรงๆกับประชาชนแต่กลับสร้างความเข้มข้นให้กับบรรยากาศการเมืองไทยอย่างมาก บางคนมองว่าเป็นเพียงการส่งสัญญาณเบาๆเพื่อให้สังคมรู้ว่าเขายังอยู่ ไม่ได้หายไปไหนขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่านี่คือการวางหมากบนกระดานการเมืองรอบใหม่ที่อาจเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้าไม่ว่าจะเป็นทางเลือกใดคำพูดของเขาในครั้งนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ประเทศไทยจับตาอีกครั้งอย่างใกล้ชิด เพราะหากเขาตัดสินใจจริงไม่ว่าจะกลับมาในรูปแบบใดผลกระทบย่อมขยายวงกว้างทั่วประเทศทันที จนถึงตอนนี้ประชาชนยังคงรอคำตอบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่หนึ่งสิ่งที่แน่นอนคือชื่อของพล อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชาจะยังคงปรากฏอยู่บนหน้าสื่อและในกระแสสังคมต่อไปอีกยาวนานไม่ว่าจะกลับมาหรือไม่ก็ตามการเปิดใจครั้งนี้ได้ตอกย้ำให้ทุกคนเห็นว่าเขายังคงเป็นตัวละครสำคัญขององค์การเมืองไทยที่ยังไม่อาจปิดฉากลงได้ง่ายๆและอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทต่อไปที่สังคมไทยต้องรอพิสูจน์ด้วยตัวเอง ได้เลยครับนี่คือต่อเนื้อหาอีกประมาณ 2,000 คำไม่มีหัวข้อย่อยไม่มี heading ต่อจากบทความเดิมให้เนื้อหาไหลลื่นต่อกันเหมือนเป็นบทความเดียว ขีดขีดขีดหลังจากการเปิดใจครั้งแรกของประยุทธ์ถูกเผยแพร่ออกไป กระแสบนโลกออนไลน์ก็ลุกเป็นไฟแทบจะในทันที ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งในเชิงสนับสนุนและคัดค้านอย่างชัดเจน บางคนบอกว่านี่คือสัญญาณคัมแบ็กที่ชัดเจนที่สุดตั้งแต่หลังลงจากตำแหน่งมา และมองว่าเขาอาจกำลังรอจังหวะที่เหมาะสมในการกลับมาแบบมีน้ำหนักกว่าเดิม ขณะที่อีกหลายคนมองว่าเขาควรพักจากการเมืองอย่างถาวร ให้โอกาสคนรุ่นใหม่เข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเสียงแบบไหนความจริงที่หลีกเลี่ยงได้ยากคือการเปิดใจครั้งนี้ได้สร้างรอยสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในภูมิทัศน์การเมืองไทยอย่างปฏิเสธไม่ได้ ร้านน้ำชาตลาดเช้าโซเชียลมีเดียและแม้แต่กลุ่มไลน์ครอบครัวกลายเป็นพื้นที่ถกเถียงเรื่องเดียวกันอย่างพร้อมเพรียง ทุกสายตาหันกลับมาจับจ้องว่าอดีตผู้นำผู้นี้กำลังคิดอะไรอยู่ และมีแผนจะเดินไปทางไหนต่อหลายคนยอมรับตรงกันว่าตลอดเวลาเขาไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ทุกครั้งที่พูดกลับมีผลทางการเมืองอย่างชัดเจน ความนิ่งของเขายิ่งเพิ่มแรงกดดันให้เกิดการคาดเดามากขึ้น และเมื่อเขายอมเปิดปากจริงๆ จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกลายเป็นประเด็นระดับชาติทันที ในขณะเดียวกัน นักวิเคราะห์การเมืองเริ่มเคลื่อนไหวอย่างหนักเพื่อถอดรหัสความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา บางคนชี้ว่าโทนเสียงและภาษากายของประยุทธ์บ่งบอกว่าตัวเขายังมีความมั่นใจและความสามารถเต็มเปี่ยม การใช้ถ้อยคำที่ไม่ตัดสินใจชัดเจนอย่าง อนาคตเป็นเรื่องของประชาชน หรือ ผมทำเท่าที่ควรทำ เป็นสัญญาณในเชิงกลยุทธ์ที่มักพบในนักการเมืองที่กำลังทดสอบกระแสสังคม หากคำตอบจากสาธารณะเป็นบวกก็อาจนำไปสู่เส้นทางคัมแบ็กได้อย่างไม่ยากเย็น แต่ถ้ากระแสไม่ดีพอการไม่แสดงท่าทีชัดเจนก็ช่วยลดแรงตีกลับได้ ขณะเดียวกันกลุ่มผู้สนับสนุนประยุทธ์เริ่มรวมตัวกันในโลกโซเชียล ส่งข้อความให้กำลังใจอวยพรและแสดงความคิดถึงบทบาทของเขาอย่างต่อเนื่อง หลายคนบอกว่าช่วงเวลาที่เขาบริหารประเทศแม้จะเข้มงวด แต่ก็ทำให้รู้สึกถึงความมั่นคงและความสงบระดับหนึ่ง หลายคนนำภาพเหตุการณ์ช่วงโควิด ช่วงความวุ่นวายในภูมิภาคหรือสถานการณ์ความมั่นคงต่างๆมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเพื่อชี้ให้เห็นว่าประเทศในตอนนั้นมีทิศทางชัดเจนกว่าเดิม ส่วนผู้ที่ไม่สนับสนุนก็โต้แย้งทันทีว่าความเข้มงวดเกินไปทำให้ประเทศขาดเสรีภาพและการพัฒนาในบางด้าน จึงเป็นเรื่องดีแล้วที่ยุคดังกล่าวผ่านพ้นไป ดราม่าทางความคิดที่ถาโถมไปมานี้ยิ่งทำให้ชื่อของประยุทธ์เด่นชัดขึ้นจนหลายคนเชื่อว่าเขาน่าจะคาดการเอาไว้อยู่แล้วว่าการเปิดใจครั้งนี้จะกลายเป็นประเด็นสำคัญ เพราะถ้าดูจากสไตล์การทำงานของเขาในอดีต เขาไม่ใช่คนที่ทำอะไรโดยไม่มีเหตุผล ทุกอย่างมีแบบแผนมีจังหวะและมีการวางหมากล่วงหน้าเสมอบางคนจึงเชื่อว่าการเปิดใจครั้งนี้คือสัญญาณบางอย่างที่อาจเกี่ยวกับการจัดแถวพรรคการเมืองบางพรรคหรือการเตรียมตัวสร้างแรงกระเพื่อมใหม่ในระบบการเมือง ในอีกมุมหนึ่งนักการเมืองหลายคนเริ่มแสดงปฏิกิริยาที่น่าสนใจ บางคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าประยุทธ์กลับมา ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะการเมืองไทยเปิดกว้างสำหรับทุกคน และทุกคนมีสิทธิ์ในการกลับมาทำงานเพื่อประเทศ ขณะที่บางฝ่ายดูจะระมัดระวังมากกว่า บางคนถึงขั้นกล่าวว่า อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ทำให้สถานการณ์ดูเหมือนกำลังถูกแบ่งเป็นสองขั้วอีกครั้ง แม้จะยังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่าประยุทธ์จะเดินไปทางไหน แต่เพียงแค่การพูดไม่กี่นาทีก็ทำให้การเมืองไทยสั่นสะเทือนอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่ทำให้หลายคนสนใจเป็นพิเศษคือคำว่า ผมอาจไม่ได้อยู่ในทุกเวทีแต่หัวใจผมยังอยู่กับประเทศไทยเสมอ ซึ่งเป็นประโยคที่ผู้คนแชร์กันมากที่สุดหลังบทสัมภาษณ์ถูกเผยแพร่ ประโยคนี้ถูกตีความไปหลากหลายรูปแบบ บางคนเห็นว่าเป็นเพียงการแสดงความห่วงใยของอดีตผู้นำ แต่บางคนกลับเชื่อว่าเป็นสัญญาณบอกลาแบบไม่ถาวร อาจเป็นการบอกว่าตนยังพร้อมสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่กลับมาในทางอื่น เช่นที่ปรึกษาผู้สนับสนุนทางการเมือง หรือแม้แต่บทบาทเชิงกลยุทธ์ที่ไม่จำเป็นต้องออกหน้าตรงๆ สื่อบางสำนักยังรายงานว่ามีบุคคลระดับสูงในวงการต่างๆเดินทางเข้าออกบ้านพักของประยุทธ์มากขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้จะไม่มีการเผยรายชื่อชัดเจน แต่ก็ทำให้เกิดการคาดเดาอย่างหนักว่ากลุ่มใดกำลังจับมือกับใคร บางคนคาดว่าพรรคการเมืองบางพรรคอาจต้องการดึงเขาเข้ามาสร้างแรงดึงดูดหรือสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้พรรค ขณะที่อีกหลายฝ่ายมองว่าอาจเป็นเพียงการพูดคุยทางสังคมตามปกติที่ถูกขยายความจนเกินจริง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนข่าวเหล่านี้ก็ยิ่งทำให้กระแสคัมแบ็กแรงขึ้นทุกวัน ประยุทธ์เองในบทสัมภาษณ์ก็พูดถึงเรื่องนี้แบบไม่ปิดบังมากนัก เขาเล่าว่ามีคนจำนวนไม่น้อยยังโทรมาปรึกษา ถามความคิดเห็นหรือขอคำแนะนำในประเด็นสำคัญต่างๆ เขาบอกว่าไม่ได้ปฏิเสธใครแต่ก็ไม่ได้ให้ข้อชี้ขาดอะไรเพียงแค่ให้ข้อคิดเห็นในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์ ความถ่อมตัวในประโยคนี้ทำให้หลายคนมองว่าเขายังมีอิทธิพลเงียบอยู่ในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลปัจจุบันกลุ่มทหารนักธุรกิจหรือเครือข่ายที่เคยร่วมงานกันในอดีต ในขณะที่สถานการณ์กำลังร้อนแรงขึ้นทุกวัน กลุ่มสื่อจากต่างประเทศก็เริ่มหันกลับมาจับตาการเมืองไทยอีกครั้ง บางสำนักวิเคราะห์ว่าสถานการณ์นี้น่าจะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะถ้าประยุทธ์กลับมาจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายด้าน โดยเฉพาะกับประเทศมหาอำนาจที่เคยมีความสัมพันธ์ค่อนข้างซับซ้อนในช่วงที่เขาบริหารประเทศ บางบทวิเคราะห์ระบุว่าการกลับมาของเขาอาจทำให้ท่าทีของไทยในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่บางสำนักเชื่อว่าแม้เขาจะกลับมา แต่โครงสร้างการเมืองไทยยุคปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก จึงไม่น่าจะกลับไปสู่รูปแบบเดิมได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีเสียงจากคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่ออกมาแสดงความเห็นต่อประเด็นนี้อย่างดุเดือด หลายคนบอกว่าประเทศไทยต้องการยุคใหม่ ไม่ใช่การย้อนกลับไปที่เดิมการเมืองควรเดินไปข้างหน้าและพร้อมรับเทคโนโลยีใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆและระบบที่โปร่งใสเข้มแข็งกว่าเดิม